หนุ่มบอยปกรณ์เผยความสวยของน้องปีใหม่เป็นสาวแล้วแต่ยังไม่ให้มีแฟน เป็นอีกหนึ่งพี่ชายที่ห่วงน้องสาวสุดๆค่ะสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์ครอบครัวนี้นะคะ บอยหน่องและพัด เราเห็นได้ว่าโมเมนต์ความน่ารักและพัฒนาการของน้องวันใหม่นั้นมีให้ได้เห็นโซเชียลกันทุกครั้งละค่ะ ล่าสุดค่ะ วันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานี้หนุ่มบอยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะคะ เผยภาพน้องสาวที่แต่งชุดไทยสวยสง่างาม พร้อมแคปชั่นที่อ่านแล้วรู้เลยว่าห่วงมากๆก็คือ ถ้าฉันเป็นนก ฉันจะจิกหัวเธอ ปักปักแฮชแท็กเป็นสาวแล้วแต่ยังไม่ให้มีแฟนจ้า จะเป็นอย่างไรมาติดตามความน่ารักไปพร้อมๆกันค่ะ